1 2 3 ครูเอลซัน
クルエルサン。
ค้างตุม สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิตคุงนะครับวันนี้เราจะมารีวิว mod 7 บาท 7 บาปกันนะครับผม หรือว่า Seven Deadly Sin นะครับผม ชื่อญี่ปุ่นก็นัตสึโนไนไซปะน่าจะใช่นะคุณผู้ชม mod 7 บาป เรื่องที่ผมดูนะครับผม โดย ไอตัว mod ก็จะมีอาวุธนะครับของแต่ละตัวแล้วก็จะมี บอสอยู่หนึ่งตัวนะครับผมผมเสกอาวุธมานะ อันนี้ เซตติโฟนะครับคุณผู้ชมเป็นหอกศักดิ์สิทธิ์ของคิงนะครับผม อันนี้ลอตเวนนะครับอาวุธลอตเวน โอเคเดี๋ยวผมพามาดูอาวุธกันก่อนนะครับ <coughs> อันนี้ลิต้านะครับ ของอะไรวะของเอสคานอนะครับผมตัวที่โหดที่สุด สำหรับผมนะคุณผู้ชมอันนี้ของเออะไรวะเอทาราซ่านะ ฟูเคาน์เตอร์ อะไรว่า ผมมารีวิวในส่วนอาวุธก่อนนะ อันนี้เป็นอาวุธที่ไม่สมบูรณ์นะครับผมต้องเอามาประกอบกันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะนี่ อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะน้ำพุเอ้ยน้ำพุไอ้นั่นนะของที่อยู่ในอะไรวะป่าราชพูดอะ น้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่บันกินแล้วบันกลายเป็นอมตะนะฮะ อันนี้กระบองของบันโอเคพูดถึงบันแล้วก็เจอกระบองบันพอดีนะครับ นี่นะครับผมถ้าเราถือมันจะมีบัฟอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคุณผู้ชม กระบองของบันถือแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถือแล้วก็จะมีบัฟตีแรงหรือเปล่าลองตีดู พลาดนะครับ โอ้ทีเดียวแตกเลยนะครับ ปุ้มโอเค ดูดาบของเอทาราซ่าอ๋อถือแล้ววิ่งเร็วด้วยนะครับดาบของเอทาราซ่า หาดูทดลองก่อนโอเคเจอละสองตัวข้างหน้า จะ one shot ได้หรือเปล่า โอเคแตกเลยนะครับ ปัวแตกป่ะ แตกเลยนะครับผม อันนี้ค้อนของดีเอ็นเอนะครับสตาร์เทมของดีเอ็นเอนะครับผม <coughs> นี่ใช้แล้วก็โดดสูงด้วยนะฮะ มี buff กระโดดสูงนะครับเวลาถือโอเคทีเดียวแตกเหมือนกันนะครับ อันนี้ Golden Chesty Four นะครับของคิงนะครับ ตอนที่มันปลดล็อกตอนสู้กับอะไรนะโกเลมอะโกเลมสีขาวที่มาบุกป่าราชพูดราชทูต ถูกแล้วถูกแล้ว พูดลิ้นพันหมดเลย โอเคนี่นะครับจะลองดูกันนะครับผมมันจะมีบัฟอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวทำให้ดู เวลาเราอยู่ที่สูงนะคุณผู้ชม มันจะตกลงมาช้าๆนะ แบบนี้เลย มาดูอาวุธของเอคานอกันนะครับผมเทพลิต้านะครับ ฟาดทีเดียวแตกไหมแตกนะครับผม ลอสเวน โอเค เอคานอจะมี buff อะไรวะ ไฟ resistance โอเค แล้วก็มีเกาะด้วย เกาะกันไฟหรือเปล่า นี่เป็นลอสเวนนะครับผมโอเคเจอม้าหนึ่งตัวนะครับ หาหนูทดลองโอ้ แล้วก็มีเชตตี้โฟธรรมดานะครับผมตอนที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ โดยมันก็จะเหมือนกันนะครับผม นี่ ลอยตัวลงมาก็จะลอยตัวลงมาช้านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านของพลังกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีอันนี้นะครับ ครูเอลสันนะครับของเอสคานอนั่นเองนะครับพลังของ ที่ใช้จัดการศัตรูหลายๆตัวนะครับผม โดยเฉพาะเอทาราซ่านะครับผมโดนหนักสุดเลย อะไรนะอันนี้ก็ ฮาวเดียนนะครับเป็นของเมอร์ลินนะครับผมผมมาใช้ดู น่าจะเป็นที่นี่มั้งอาวุธอันนี้เอาไว้กินโอเคเอามาแล้ว ทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้นะน่าจะเอามาคราฟของนะพวกนี้ โอเคเดี๋ยวผมมารีวิวอันนี้เลยนะก่อนเลยนะครับ กินแล้วจะมี buff อะไรต่างๆอยู่นะครับผม ไม่รู้มันคืออะไรในอนิเมะนะครับผมก็มองไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมา ใช้คูเอลซันกันนะครับผม จากบนฟ้านะครับเพื่อความเท่ เอาละครับ1 2 3 ครูเอลซัน
クルーエルサン。
อะไรวะ เอาต้องกดค้างตุ่ม ดูพลังทำลายล้างมันนะคุณผู้ชม โห แตกหมดเลย ครูเอลซันอีกทีหนึ่ง โอ้โหบอกเลยโคตร OP นะคุณผู้ชม ผมลองเอาไปตีบอสหลายๆตัวนะครับผม ยกเว้นอะไรวะ Ender Dragon นะอันนี้มันตายยากจริงอันนี้ยังไม่ได้ตี เอามาตีกับ Wither นะครับผมมันโดนไม่กี่ทีมันจะแตกเลยคุณผู้ชม มันโกงทั้งในเกมโกงทั้งในอนิเมะเลยนะคุณผู้ชม เอคานอเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นตอนมืดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ทำไมผมถือตอนนั้นมันเปลี่ยนเป็นตอนมืดวะช่างมันเถอะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างล่ะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เอ้ยยังไม่รีวิวยังไม่พาไปดูการรันเลย พามาดูการรันก่อนนะคุณผู้ชม เป็นบอสนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่ใช่อันนี้คุยเอลซันการันอยู่นี่ โอเคพามาดูการันกันเลยนะ เป็นน่าจะเป็น10บัญญัติที่กากที่สุดแล้วคุณผู้ชม บัญญัติแห่งความจริงนะครับผมใครโกหกต้องกลายเป็นหินนะฮะ โอเค นี่นะครับการรันเป็นบอสนะครับผม ผมจะเสกชาวบ้านมาดูนะครับให้มันตีนะฮะว่าโหดไหม ผมจะใช้คูเอลซันใส่มาดูด้วยนะครับผมว่าคูเอลซันของผมมันจะแรงขนาดไหนนะครับ บอกเลยไอ้คานอโกงทั้งในเกมแล้วก็โกงทั้งในชีวิตจริงเลยคุณผู้ชม ไม่เดินให้เร็วกว่านี้วะ การรันในนี้แบบโคตรง่อยเลยคุณผู้ชม โดนตีเปลี่ยนเป็นซอมบี้ ก็เหมือนซอมบี้หรือเปล่าคุณผู้ชมการรัน ผมลองคูเอลซันใส่มันจังๆเลยนะครับ คูเอลซันตุ้มหนึ่งทีเลือดลดเยอะอยู่ จังๆเอาใหม่อีกที ลดเยอะ ตุ้ม อีกทีนึง โคตรกระสอบทราย โอ้โห จะตายเมื่อไหร่วะเนี่ย มีไอ้นี่นะวิเทอร์ถึกน้อยกว่าการันอีกนะคุณผู้ชม การันโคตรถึกเลยบอกเลยว่าวิเทอร์ถึกกว่านะเฮ้ยวิเทอร์ ถึกน้อยกว่านะ โอเคแตกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นไงกันบ้างล่ะครับผมและชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ